ชายคนนี้นะครับจู่ๆก็ถูกพบว่าตุยภายในห้องพักของตัวเองนะครับตำรวจเนี่ยมาสืบแล้วจึงพบว่าคดีนี้เนี่ยเป็นคดีฆาตกรในห้องปิดตายนะครับเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไร และเกิดอะไรขึ้นกันแน่ไปติดตามกันต่อในลึกลับจับมาเล่า EP นี้ครับ สวัสดีครับพบกับผม Diamond Phachara
และฝนพัฒนันค่ะกับลึกลับจับมาเล่า EP ที่
264 ครับ
ใช่แล้วนะคะ ก็สำหรับเรื่องราวของ EP นี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคดีเลยที่น่าสนใจมากๆ แล้วพล็อตเรื่องอ่ะเหมือนนิยายเลย
ใช่แล้วเรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรียกได้ว่าหนึ่งในคดีฆาตกรรมห้องปิดตายก็ว่าได้
ใช่แล้วนะคะ
ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เราไปอ่านมาแล้วเจอว่าเอ้ยมันน่าสนใจดีแต่ว่าเรื่องราวมันอาจจะไม่ได้ยาวมากสักเท่าไหร่นะแต่พยายามจะมาขยายยืดให้มันยาวออกมาแล้วกันจะได้นำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันได้เนาะเพราะว่ามันน่าสนใจดี
ค่ะ อืม
ฟังแล้วรู้สึกว่าอยากจะมาแชร์ต่อก็เลยลองหยิบเอาเรื่องนี้มาเล่าดู
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ที่จะไปฟังเรื่องราวนี้กันค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับแล้วในวันนี้เนี่ยเรื่องราวจะน่าสนใจขนาดไหนติดตามกันต่อในลึกลับจับมาเล่า EP นี้ครับ ในวันที่ 15 กันยายน ปี 2010 greg fleniken วัย 55 ปี เขานะครับเป็นเจ้าของธุรกิจน้ำมันที่อยู่ภายในรัฐหลุยเซียนา โดยที่เขานะครับได้เดินทางเข้าไปเช็คอินที่ห้อง 348 ของโรงแรม MCM Elegant นะครับที่อยู่ในเมืองโบมอนต์ในรัฐเท็กซัส โดยในวันนั้นเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปเช็คอินตามปกตินะครับ เพราะว่าชายคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมาเป็นลูกค้าประจำของโรงแรมนี้เลยนะครับ ในระหว่างที่เขาเข้าพักเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือเข้าไปกินขนมนั่งสูบบุหรี่ชมทีวีนะครับ โดยที่รายการสุดท้ายที่มีถูกบันทึกเอาไว้ได้นะครับก็คือภาพยนตร์อย่าง Iron Man ภาค 2 นั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ได้มีการกินขนม Reese's Krispy Krunchy นะครับแล้วก็ได้ดื่ม root beer นะและนั่นเองนะครับคือเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายที่มีคนรับรู้ว่านายเกรกคนนี้เนี่ยมีชีวิตอยู่จนกระทั่งเวลาผ่านไปนะครับปรากฏว่านายเกรกนะครับถึงเวลาที่ต้องเช็คเอาท์แล้วแต่ปรากฏว่าไม่ได้ออกมาเช็คเอาท์นะครับเจ้าที่ของโรงแรมหรือพนักงานโรงแรมเนี่ยจึงได้ขึ้นไปตามหาเขาบนห้องพักของเขาในห้อง 348 นั่นเองเมื่อเข้าไปถึงเนี่ยก็พบภาพที่น่าตกใจเป็นอย่างมากเลยเพราะว่านายเกรกคนนี้นะครับนอนอยู่บริเวณพื้นของห้องนะครับพนักงานเนี่ยเข้าไปตรวจสอบนะครับแล้วก็ได้พบว่าเขาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้พบอีกว่าห้องนี้เนี่ยล็อกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยดีไม่มีการบุกรุกห้องนี้ไม่มีการงัดแงะเข้ามาแถมเงินสดมูลค่ามากกว่า 1,000 ดอลลาร์ที่นายเกรกคนนี้พกไว้ในกระเป๋านะครับก็ยังอยู่ครบอีกด้วยข้าวของอะไรก็ไม่ได้ถูกรื้อเลยทีวียังเปิดอยู่ซะด้วยซ้ำแถมยังมีบุหรี่ที่เขาสูบนะครับคาอยู่ในมือของเขาไว้อีกนะซึ่งนั่นทำให้ตำรวจนะครับรีบเข้ามายังที่เกิดเหตุในทันทีในตอนแรกนะครับตำรวจดูจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยตำรวจก็มองว่านายคนนี้นะครับน่าจะเกิดอาการหัวใจวายเฉียบพลันมากกว่า เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าห้องเนี่ยก็เป็นห้องที่ล็อกเอาไว้อยู่ แถมยังข้าวของแล้วก็ของมีค่าต่างๆนะครับก็ยังอยู่ภายในห้องครบถ้วนอีกด้วยนะและยังมีไอการที่บุหรี่ที่เขาชอบสูบเป็นประจำเนี่ยยังค้างไว้อยู่ในมือเขาอีกนั่นก็หมายความว่าในตอนที่เขาตุยเนี่ยเป็นไปได้ว่าเขานะครับอาจจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาเนี่ยจากไปในช่วงเวลานั้นแบบทันที หลังจากนั้นนะครับได้มีการนำเอาร่างของนายเกรกคนนี้นะครับไปชันสูตรเพิ่มเติมนะโดยดรทอมมี่บราวน์นะครับแล้วก็ได้พบว่านายคนนี้เนี่ยไม่มีบาดแผลที่ภายนอกเลยนะครับแต่ที่น่าแปลกใจก็คือภายในเนี่ยซี่โครงหักตับฉีกมีรูที่บริเวณหัวใจนะครับคล้ายๆเป็นรูเหมือนรูกระสุนนะเป็นรูเล็กๆอ่ะทางแพทย์ชันสูตรเนี่ยจึงมองว่าคดีนี้น่าจะเป็นคดีฆาตกรมากกว่านะครับกับนายเกรกคนนี้นะครับเพราะว่าการบาดเจ็บที่บริเวณอวัยวะภายในนั่นเองนะซึ่งมันบ่งบอกได้เลยว่านายคนนี้เนี่ยไม่ได้เกิดอาการหัวใจวายแต่มันเกิดจากไออาการที่มีนู่นนี่นั่นที่เล่ามาก่อนหน้านี้นะครับซึ่งตำรวจนะครับเลยพยายามที่จะสืบว่าเกิดอะไรขึ้นกับนายเกรกคนนี้กันแน่นะนายเกรกคนนี้เนี่ยเป็นนักธุรกิจที่เดินทางมาพักที่โรงแรมแห่งนี้บ่อยครั้งแล้วนะครับแล้วก็มักจะออกจากบ้านที่อยู่ในหลุยเซียนาแล้วก็มาพักที่โรงแรมแห่งนี้อย่างที่บอกไปนะครับในช่วงสุดสัปดาห์อย่างเป็นประจำนะครับเขาเนี่ยพอเป็นนักธุรกิจก็มักที่จะเดินทางไปติดต่องานไปทำธุรกิจอะไรต่างๆนะแล้วโรงแรมนี้ก็เป็นโรงแรมที่เขาเข้าพักค่อนข้างที่จะบ่อยเลยทีเดียวเจ้าที่ในตอนแรกนะครับตรวจสอบไม่ได้พบสิ่งที่ผิดปกติอะไรนะครับก็มองว่าเรื่องราวจากคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่น่าสนใจแล้วก็น่าแปลกตรงที่ว่ามันเป็นคดีฆาตกรที่เป็นห้องปิดตายเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าห้องมันล็อกอยู่และชายคนนี้ก็ถูกฆาตกรโดยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำและมันเกิดอะไรที่แท้จริงกันแน่ในขณะที่ห้องล็อกเอาไว้อยู่ตำรวจนะครับพยายามจะสืบดูจากทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายในห้องนะครับแล้วก็ดูว่านายคนนี้เนี่ยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับใครยังไงไหมปรากฏว่านายเกรกคนนี้นะครับไม่มีศัตรูอะไรเลยเป็นคนจิตใจดีเวลามาพักที่โรงแรมแห่งนี้เนี่ยก็ไม่ได้ไปพูดคุยกับใครนะครับนั่นทำให้ตำรวจเนี่ยไม่รู้จะไปสืบจากไหนนะครับว่าเอ้ยแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับนายเกรกกันแน่นะ ในห้องเนี่ยก็ไม่มีอะไรที่น่าสนใจไม่มีศัตรูแถมนายคนนี้ยังเป็นคนดีอีกด้วยเพื่อนรอบข้างก็บอกว่าชายคนนี้นะครับเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะอย่างที่เล่าไปก่อนหน้านี้ตำรวจนะครับจึงมืดแปดด้านนะครับแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงกับคดีนี้ดีนะเพราะว่าสืบไปยังไงก็ไม่เจอจนกระทั่งระยะเวลาผ่านไปได้ประมาณ6เดือนแล้วนะครับคดีนี้นะครับก็ถูกบรรจุให้เป็นหนึ่งในคดีโคเคสหรือคดีที่ยังปิดจบลงไม่ได้นั่นเองนะครับแล้วในเวลาต่อมาเนี่ยภรรยาของนายเกรกคนนี้นะครับอย่างซูซี่เนี่ยได้จ้างนักสืบมาคนหนึ่งนะครับชื่อว่านายเคนเบรนแนนโดยเขาเนี่ยเป็นอดีตตำรวจนะครับแล้วก็มาพยายามที่จะมาสืบหาคดีนี้เพิ่มเติมร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้อย่างนายแอปเปิลนั่นเองนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยจะมีแบรนแนนกับแอปเปิลนะครับสองคนที่จะมาช่วยกันสืบคดีหาว่าเกิดอะไรขึ้นใครเป็นคนฆาตกรนายเกรกกันแน่นะพวกเขาเนี่ยตัดความเป็นไปได้ที่จะเกิดการปล้นขึ้นในห้องนี้นะครับเพราะว่าเงินของนายเกรกเนี่ยยังอยู่ในห้องครบ 1,000 ดอลลาร์ข้าวของเครื่องใช้อะไรของเขาก็ไม่ได้หายไปอีกด้วยแล้วมีการตรวจสอบศัตรูของเขาหรือว่าคนที่น่าจะมีเรื่องบาดหมางเขาก็ยังไม่พบอีกนะครับซึ่งนั่นทำให้ทั้งคู่นะทั้งเบรนแนนแล้วก็ Apple เนี่ยมีเพียงแค่ภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมรูปถ่ายที่ถ่ายจากที่เกิดเหตุแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับนายเกรกที่เป็นประวัติเท่านั้นเองนะครับซึ่ง ทั้งคู่เนี่ยพยายามสืบอย่างแทบเป็นแทบตายแล้วนะก็ไม่ได้เจออะไรอีกเลย จนคดีนี้เนี่ยเหมือนจะหยุดลงแค่ตรงนั้นนะครับคดีฆาตกรห้องปิดตาย 348 เนี่ยถูกปิดเงียบไป ราวกับมันเป็นเพียงฉากสุดท้ายของชายวัยกลางคนที่เสียชีวิตตามธรรมชาติไม่มีใครถูกตั้งข้อกล่าวหา ไม่มีเหตุจูงใจ ไม่มีแม้แต่ร่องรอยการต่อสู้ แต่สิ่งที่ตำรวจไม่รู้ก็คือ ภายในห้องนั้นมีคำตอบซ่อนอยู่ในกำแพงที่อยู่ห่างไปเพียงไม่กี่มิลลิเมตรเท่านั้น และมันกำลังจะมีเรื่องราวเฉลยในเวลาต่อมา โดยในวิเคราะห์เคสนะครับจะพาไปดูว่านักสืบทั้งเบรนแนนและก็แอปเปิลเนี่ยจะไปเจออะไรต่อไป และจะสามารถสรุปจบคดีที่เป็น cold case นี้ได้หรือไม่ก็ต้องไปติดตามกันต่อในวิเคราะห์เคส EP นี้ครับ
สำหรับเรื่องราวของคดีนี้นะคะ ก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นอีกหนึ่งคดีเลยนะ ที่เรียกได้ว่าเป็นคล้ายๆเหมือนกับ cold case เนาะมันเป็นคดีที่ไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าสถานที่เกิดเหตุนะคะ ที่เราได้พบร่างของนายเกรกหรือผู้เสียชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในลักษณะของห้องปิดตายด้วย โห ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วค่ะเพื่อนๆเรื่องราวเนี่ยมันดูเหมือนกับว่าจะเป็นนิยายฆาตกรรมเรื่องหนึ่งเลยนะแต่แน่นอนค่ะว่าทุกๆที่ที่เป็นสถานที่เกิดเหตุมักจะทิ้งร่องรอยอะไรบางอย่าง เพื่อให้เราเนี่ยได้ตามสืบหาความจริงอยู่เสมอ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นแบบนั้นเช่นกันค่ะ จุดแรกเลยนะคะที่ฝนอยากจะพาเพื่อนๆเนี่ยได้ลองเข้าไปดูนะคะหรือว่าลองคิดหรือว่าก็วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะนั่นก็คือห้องของผู้เสียชีวิต หรือห้องของนายเกรกนั่นเองค่ะซึ่งถ้าหากว่าเราลองดูจากลักษณะของห้องแล้วนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้เข้าไปทำการสืบสวนสอบสวนค่ะ พบว่าห้องนั้นน่ะเป็นลักษณะที่ถูกล็อกจากด้านใน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าประตูห้องเนี่ยถูกล็อกโดยคนที่อยู่อาศัยหรือว่านายเกรกเองนั่นแหละ และไม่มีร่องรอยของการงัดแงะหรือถูกบุคคลภายนอกค่ะบุกเข้ามา และนอกจากนี้นะคะ สิ่งของต่างๆที่อยู่ในห้องเนี่ยก็ยังคงถูกเก็บวางอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ได้มีร่องรอยของการถูกรื้อค้นใดๆ ซึ่งถ้าหากว่าเราดูในลักษณะนี้แล้วเนี่ยนั่นเนี่ยมันก็หมายความว่าเราสามารถที่จะตัดประเด็นในเรื่องของการถูกฆาตกรรมโดยคนภายนอกเนี่ยออกไปได้เลย ดูเหมือนกับว่ามันจะไม่มีใครบุกรุกเข้ามานะคะถ้าพูดง่ายๆแต่แน่นอนว่าถ้าหากว่าเราดูแค่นี้ค่ะ มันก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ใช่ไหมล่ะคะว่าแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยนายเกรกเนี่ยเป็นแบบนั้นได้ยังไงนะคะ ก็จะต้องกลับมาที่ร่างกายของผู้เสียชีวิตกันต่อนะคะ ว่ามีหลักฐานอะไรเนี่ยหลงเหลือไว้บ้างค่ะ โดยจากการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ได้ทำการชันสูตรศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็พบว่า ไม่มีร่องรอยบาดเจ็บหรือว่าร่องรอยการถูกทำร้ายใดๆจากภายนอกนะคะในร่างกายเนี่ยที่ผิวหนังตามตัวมันคือไม่มีร่องรอยอะไรเลยแต่มันน่าประหลาดค่ะที่พบร่องรอยนะคะของอวัยวะภายในเสียหายไม่ว่าจะเป็นปอดแตกแล้วก็หัวใจทะลุนะซึ่งมันก็แปลกอยู่นะคะที่ข้างนอกเนี่ยมันไม่ได้มีร่องรอยการทำร้ายอะไรเลยซึ่งตอนแรกเนี่ยฝนก็คิดอยู่เหมือนกันนะคะว่าหรือจริงๆแล้วนายเกรกเนี่ยอาจจะถูกคนทำร้ายจนตายแต่ถ้าหากว่าถูกใครทำร้ายจากด้านนอกแล้วทำให้กระทบกระเทือนจนถึงอวัยวะภายในมันก็ควรที่จะมีร่องรอยภายนอกทิ้งไว้อยู่ด้วยแต่นี่เนี่ยไม่มีเลยนะมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้เนี่ยมันจะต้องมีอะไรแปลกๆอย่างแน่นอนแต่ทางนักสืบนะคะก็มองว่าถึงแม้ว่าในทั้งร่างกายนะคะของผู้เสียชีวิตรวมถึงห้องของผู้เสียชีวิตเนี่ยมันจะชี้ไปในแนวทางเดียวกันนั่นก็คือดูเหมือนกับไม่ได้มีเบาะแสอะไรที่สำคัญแต่ในความเป็นจริงแล้วค่ะมันมีจุดอยู่จุดหนึ่งนะที่เรียกได้ว่ามันเป็นเหมือนกับจิ๊กซอว์ของคำตอบของคดีนี้ค่ะจุดแรกนั่นก็คืออวัยวะเนี่ยแหละนั่นก็คืออวัยวะภายในเสียหายแต่ร่างกายภายนอกไม่ถูกทำร้ายอันเนี้ยจริงๆเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งเบาะแสหนึ่งนะคะที่ทำให้นักสืบคนหนึ่งค่ะเขาก็พยายามที่จะสืบต่อนะคะว่ามันต้องมีอะไรไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับร่างของนายเกรกแน่ๆแล้วดูเหมือนกับว่าจุดพลิกของคดีนี้นะคะมันอยู่ที่ห้องข้างๆค่ะทุกคนซึ่งมันมีเรื่องที่น่าแปลกอยู่นะคะเมื่อพบว่าจริงๆแล้วห้องข้างๆของนายเกรกเนี่ยนะคะมีร่องรอยอะไรบางอย่างอยู่นะที่บังเอิญว่ามาเกี่ยวข้องกับคดีนี้ทางเจ้าหน้าที่แบรนแนนนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่คนอื่นๆเนี่ยก็ได้กลับมานะคะดูที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปรากฏว่าไปพบกับรอยบุเล็กๆอะไรบางอย่างค่ะซึ่งไอ้รอยบุเล็กๆเนี่ยมันเป็นรอยบุที่อยู่ตรงผนังเนาะที่มันเป็นการเชื่อมกันระหว่างห้องของผู้เสียชีวิตกับห้องข้างๆนั่นเองซึ่งรอยนี้เนี่ยมันจะเป็นร่องรอยที่อยู่ระหว่างห้อง348กับห้อง349ค่ะและจากการที่กลับไปสำรวจห้องข้างเคียงนะคะก็พบว่ามันมีรอยบุบเนี่ยที่อยู่ในห้องเกิดเหตุเนี่ยมันเชื่อมทะลุไปกับห้องข้างๆจริงๆแต่ปรากฏว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยได้เข้าไปดูห้องข้างๆนะคะว่าไอ้รอยประหลาดเนี่ยมันทะลุไปอีกห้องหนึ่งไหมก็พบว่ามันทะลุไปจนถึงห้องข้างๆจริงๆแต่ห้องข้างๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันมีรอยยาสีฟันแห้งๆนะคะแปะปิดทับรูไว้นั้นอยู่ค่ะนี่นะคะมันก็เลยทำให้ทางเจ้าหน้าที่ได้รู้แล้วว่าเฮ้ยจริงๆคดีนี้เนี่ยมันมีเบาะแสน่าจะเกี่ยวข้องกับรูรอยอันเนี้ยแน่ๆและจากเบาะแสที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันเลยทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้เข้าไปสืบสวนสอบสวนนะคะรวมถึงสอบปากคำของเพื่อนข้างห้องค่ะซึ่งปรากฏว่า ผู้พักนะคะที่อยู่ห้องข้างๆนั่นก็คือห้อง 349 นะคะเป็นนายทิมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งค่ะแล้วพอทำการสืบสวนไปแล้วนะคะปรากฏว่าณในคืนเกิดเหตุค่ะสองคนนี้เนี่ยเขามีการแบบดื่มแอลกอฮอล์สังสรรค์กันนะคะและในระหว่างที่ทำการดื่มอยู่นั้นเนี่ยปรากฏว่านายทิมเองนะคะได้มีการหยิบปืนรูเกอร์ 9 มม.ออกมาโชว์แล้วในจังหวะที่แบบออกมาโชว์อยู่แล้วก็ด้วยความที่เมาแล้วก็ขาดสติทำให้พลั้งยิงเข้าไปในผนังค่ะซึ่งณตอนนั้นเองนะคะทั้งคู่เนี่ยก็ไม่รู้ด้วยเหมือนกันนะว่ายิงไปโดนใครด้วยความที่แบบดื่มแอลกอฮอล์ด้วยแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงร้องจากใครเลยมันเลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้เอะใจอะไรค่ะแล้วก็ไม่มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยเพราะคิดว่าคงจะไม่ได้ไปโดนใครแล้วหลังจากนั้นนะคะพอผนังเป็นรอยเนี่ยเขาก็เลยได้เอายาสีฟันนะคะไปอุดไว้ที่รูนั้นซึ่งพอทางเจ้าหน้าที่นะคะได้รู้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าจิ๊กซอว์ของคดีนี้เนี่ยมันเริ่มต่อเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะคะปรากฏว่าไอกระสุนนะที่นายทิมกับเพื่อนยิงเล่นเนี่ยแบบพลั้งมือเข้าไปค่ะบังเอิญว่ามันไปยิงเข้าร่างของนายเกรกนั่นก็คือร่างของผู้เสียชีวิตที่อาศัยอยู่ในห้อง 348 นั่นเองแล้วก็เพราะว่ามันเป็นแบบนี้เนี่ยแหละมันก็เลยทำให้ร่างกายของนายเกรกนะคะไม่มีร่องรอยบาดแผลถูกทำร้ายจากภายนอกเลยมีเพียงแค่อวัยวะภายในนะคะที่มันแบบถูกทำลายไปเพราะว่าอีวิถีกระสุนอันนี้นะนั่นก็คือปอดแตกกับหัวใจทะลุนั่นแหละซึ่งพอเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ปุ๊บนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าคนร้ายที่ตัวจริงเนี่ยมันไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะแต่ว่าเป็นเพื่อนบ้านของเขานั่นเองนั่นก็คือนายทิมที่อยู่ข้างๆนี่แหละซึ่งกลายเป็นว่าเรื่องนี้นะคะทำให้นายทิมเนี่ยได้ถูกตัดสินจำคุกนะคะถึง10ปีด้วยกันในปี 2012และแน่นอนนะคะว่าคดีนี้เนี่ยจะถูกไขไม่ได้เลยนะคะถ้าหากว่าขาดเจ้าหน้าที่สืบสวนเบรนแนนนะคะซึ่งวิธีการของเขาเนี่ยถ้าเราลองมาวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยดูเหมือนกับว่าชายคนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใส่ใจนะคะในเรื่องของสถานที่เกิดเหตุรวมถึงร่างของผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่า สถานที่เกิดเหตุนะคะรวมถึงร่างเนี่ยมักจะทิ้งร่องรอยอะไรบางอย่างเพื่อนำไปสู่การไขคดีได้แล้วคดีนี้เนี่ยก็เป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกันค่ะแต่ทีนี้นะคะถ้าเราย้อนกลับไปในคืนเกิดเหตุนะคะมันมีอยู่บางจุดเหมือนกันนะคะที่น่าสนใจนั่นก็คือถ้าหากว่าในคืนเกิดเหตุนายทิมและเพื่อนของเขาเนี่ยออกมาดูสักหน่อยนึงนะว่าเฮ้ยไอ้วิถีกระสุนเนี่ยที่เราแบบเผลอยิงไปเนี่ยมันไปโดนใครหรือเปล่ามันทะลุไปถึงห้องข้างๆถ้าวันนั้นพวกเขานะคะเดินมาเคาะประตูแล้วก็เช็คห้อง 348 นั่นก็คือห้องของผู้เสียชีวิตหรือนายเกรกเนี่ยมันอาจจะมีความเป็นไปได้ค่ะว่านายเกรกอาจจะยังรอดชีวิตนะคะแต่ด้วยความที่แบบว่าทั้งคู่เนี่ยก็เมาด้วยนะแล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยนะมันเลยทำให้แบบปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นนะคะโอกาสที่นายเกรกรอดชีวิตเนี่ยลดลงและพอถูกทิ้งไว้นานเนี่ยก็เลยทำให้เขาเสียชีวิตในที่สุดแล้วเรื่องราวของคดีนี้เนี่ยมันก็จบลงแล้วก็เป็นไปอย่างที่ฝนพูดค่ะว่าคดีทุกคดีนะคะสถานที่เกิดเหตุเนี่ยแล้วก็ร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยมักจะมีร่องรอยอะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถนำไปไขคดีได้เสมอแล้วเรื่องราวของคดีนี้เนี่ยก็เช่นเดียวกัน
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่พวกเรานำมาเล่ากับทุกคนฟังในวันนี้
ใช่แล้วค่ะอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นเลยนะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันเหมือนกับแบบดูโคนันหรือว่าแบบนิยายสืบสวนสอบสวนสั้นๆตอนหนึ่งเลยเนาะที่มีปริศนาเนี่ยมาให้เราเนี่ยช่วยกันคิดตามค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเฉลยนะคะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วก็อย่างที่ฝนได้บอกไปนะคะว่ามันเป็นจริงมันเป็นแบบนี้จริงๆนะทั้งสถานที่เกิดเหตุหรือว่าตัวของพยานวัตถุพยานบุคคลเขาเรียกว่าอะไรนะร่างของผู้เสียชีวิตอะ
อืม
มักจะมีแบบทิ้งร่องรอยอะไรบางอย่างไว้ให้เราเนี่ยได้สืบแล้วก็หาความจริงได้ก็คือถ้านักสืบแบบว่าเก็บครบหมดทุกอย่างมันก็จะสามารถไขคดีนี้ได้นั่นเอง
อ่าใช่ อืมไม่งั้นตอนแรกคดีนี้ก็เกือบเป็นคดีที่ปิดไม่ลงไปอีกหนึ่งคดีแล้วเนาะ
เออใช่เพราะตอนแรกเนี่ยฝนก็สงสัยนะคะว่าเออมันค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากเนาะถ้าหากว่าอวัยวะภายนอกเนี่ยมันไม่มีร่องรอยอะไรเลยแต่อวัยวะภายในเนี่ยมันถูกทำลายหรือว่าเสียหายนะคะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราฟังคดีที่เราเคยเล่ามาทั้งหมดนะคะการที่อวัยวะภายในได้มันก็คงจะต้องถูกทำร้ายอย่างรุนแรงแล้วก็ผิวหนังภายนอกมันก็ต้องมีรอยฟกช้ำดำเขียวอะนึกออกไหม
อืม อืม
หรือแบบไม่ว่าร่างคนจะตกจากที่สูงสูงมากๆอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้แบบปอดตับไตไส้พุงเละเทะแต่ด้านนอกมันก็ต้องเป็นแผลไงนึกออกใช่ปะเออแต่พออันนี้มันไม่เป็นก็รู้สึกว่าเออแล้วถ้าอย่างนั้นมันมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้ร่างกายคนเนี่ยเป็นแบบนี้ได้บ้าง
ใช่ อือฮึ
แล้วนักสืบคนนี้แหละก็เลยเอาจุดนี้เนี่ยไปดูพยานแวดล้อมต่อ
อืม
อืมก็เก่งอยู่นะ
ใช่
เออ
ก็ถือได้ว่าเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จริงๆแล้วน่าสนใจมากๆเลยเนาะเอออย่างที่บอกไปเนาะแต่ว่าเนื้อเรื่องเนื้อหาของมันเนี่ยอย่างที่พอเล่าไปทั้งสอง
ค่ะ
part เนี่ยมันอาจจะดูเหมือนมันสั้นนิดนึงเนาะก็ลองพยายามที่จะเอาไปหาแบบรายละเอียดที่มันเยอะมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันในวันนี้นั่นเองนะครับ
ค่ะ ใช่แล
ก็ถ้าเพื่อนๆที่คิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็ลองมาร่วมกันพูดคุยกันได้ว่าในด้านล่างนี้เนาะ
้ว ใช่ค่ะ
โอเคก็วันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเนาะเดี๋ยวต่อไปก็จะพยายามค่อยๆกลับมาทยอยลงคลิปต่อเนื่องกันต่อไปก็ตอนนี้ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เตรียมเอาไว้แล้วแหละ
นั่นคือ
แต่ว่าเราจะกลับไปเป็นเรื่องราวของความลึกลับกันบ้างเป็นสิ่งของที่
อ๋อ
เขาบอกกันว่ามีวิญญาณสิงอยู่
สิ่งของต้องห้าม
ไม่ใช่สิ่งของต้องห้ามหรอกแต่มันเป็นสิ่งของที่มันมีอะไรสิงอยู่
อุ้ยก็น่าสนใจ สิงสู่เงี้ยเหรอโอ้อยากรู้เลยคืออะไร
ใช่แล้วจะนำมาสลับสลับกันเล่าบ้างเนาะจะได้ไม่เบื่อ
อ่าได้เลย
ได้ก็ไปรอติดตามกันใน EP ถัดไปกันได้เลยนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยก่อนจะลาไปเพื่อนๆก็อย่าลืม
กดไลค์กด Subscribe เหมือนเดิมนะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ
ใช่แล้วแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราต้องขอลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ